สองสาม
สวัสดีครับวันนี้อากิมแหงจะไปนา
ไปยังไงครับ
ด้วยขี่จักรยานไป
ปั่นสองล้อนี่นะ
ใช่
ปั่นเป็นตอนไหนสองล้อนะ
ฝึกตอนกลางคืน
ปั่นเป็นเมื่อวานวันนี้จะปั่นไปนา
ใช่
ปั่นถึงไหม ปั่นถึง
ยังไม่แน่ใจว่ะ
ยังไม่แน่ใจครับ
ไม่รู้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
ไม่
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับเข้าที่เลยครับ
เข้าที่
ที่ เดี๋ยวรถมาอยู่ ไปหน้า ไอ้รถคันนี้ไปยังออกไปขามทางกันแล้วนะ พร้อมแล้วไปเลยครับ ไปแล้วไปแล้วครับ เส้นขาวไปเส้นขาวเด้อ ไปเส้นขาวครับเส้นขาว ไปแล้ว โอ้ไปแล้วครับจะถึงหรือไม่หอดปะเนาะหอดปะเนาะ ฮ่าฮ่า ไงบ่ โอ้โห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 คือสิ่งเหรอ
ลงมาแล้ว
เอาละครับสุดยอดมากเลย หัดไปมือเดียวนึง ไปหน้าเนี่ย3 กิโลผมเนี่ยปั่นหอดวะเนาะ โอ้เส้นทางอีกยาวไกลครับ เป็นกำลังใจให้คิมหันด้วย จะไปถึงหรือไม่
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อว่า
กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้ป่ามันชมวิวครับ ชมวิวไปด้วย โอ้โห
ระวังเบียดกัน
โซลงหลุมเนอะ โอ้ยโซลงหลุมด้วยโอ้โห โอ้เจอทางโค้งแล้ว ทางโค้งทางโค้ง อ๋อแซงแล้วบัดนี้แซงแล้วบัดนี้ <laughs> ขาเริ่มลอยแล้วครับ ขาเริ่มลอยแล้ว อ๋อตัวนั้น โอ้ชมวิวไปนำทางครับ จุนลี่เห็นวะเนาะจุนลี่
คุณนี่ไปอยู่
จุนลี่ไปไหนถึงโนนแล้วครับ ถึงโนนเด้อบาทเนี่ยใส่พลังหลายได้ขึ้นโนน โอ้บรรยากาศดีครับมีภูเขาพร้อมข้างหน้า
นี่ครับนี่รถไถนะครับ
นี่รถไถน้ำครับ อากาศดีมากครับ
อากาศดีมากครับมากเลย
โอ้โหยืนปั่นแล้วครับต้องใช้พลังมหาศาลเลย รถมารถมาแอบแอบแอบซ้ายแอบซ้าย อ้าย อากาศดีครับพี่น้อง
มีค่ะที่เสือครับ ที่เสือมีครับ โอ้ย
บรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้ รถมาอีกแล้วแอบซ้ายแอบซ้าย แอบซ้าย โอ้เบิ่งงัวงงเลยครับพี่น้อง <laughs> งัวงงเลย เด็กน้อยยังได้ปั่นจักรยานเลยเนี่ย งัวงงเลย โอ้บรรยากาศดีครับ
หมา
มันเป็นหยังละ
ปล่อยมันไปปล่อยยานหมา ตาเนี่ย
โอ้มีนกนางแอ่นนำครับ
ต้องกดดักเจ้าไป
เป็นส่องนกส่องนก โอ้นกเกาะสายไฟ
เร็ว
บรรยากาศดีๆครับ
ไปทำไม
ทางโค้งครับ ไก่ฮอดแล้วครับเลยครึ่งทางแล้วครับ บ่ได้เศร้าเมื่อย
เดินทางนะครับ
บ่ได้เศร้าเมื่อยจักเทื่อเลยครับ ได้ประมาณ ครึ่งกิโลครึ่งแหละครับ เกือบ2 กิโล ยอดเลยครับ หัดปั่นหัด
ทั้งสามหล่อสี่หล่อนะครับโอ้ย ตอนปั่นมาบ่หากิโลครับ
บ่ไหวบ่
พักอันตอนครับ พัก ปั่นมาแล้วก็พักปั่นมาแล้วก็ พักครับ
มันเมื่อยบ่ปั่นสามล้อสี่ล้อ นี่ปั่นสองล้อเป็นมือว่านเลยครับปั่นมาหน้าเลย บ่ได้เศร้าเมื่อยจักเทื่อเลย พี่เก่งนะครับ เจ้ากินข้าวกับหยังพี่เก่ง
ทางโค้งเนี่ย
ไปออกก่อน
โอเค
ออกไปก่อนนี่แหละ
ออกไปก่อน
ไปแล้วครับ ไก่ฮอดแล้วครับ <laughs> ถอดหมวกแล้วครับเพิ่นฮ้อน ทางตรงครับตรงยาวๆเลยครับ <laughs> จอดให้หนัง เอาหมวกไว้ครับ ไล่ดากได้ป่ะเนี่ย โอ้ทางตรงยาวๆเลยครับ เริ่มลอยแล้วครับ <laughs> สู้สู้ครับซิมหันสู้สู้ซิมหันสู้สู้ซิมหันสู้สู้ ซิมหันสู้สู้ ไก่ฮอดแล้วครับไก่ฮอดแล้ว ซิมหัน จอดส้มนกกันนี่ วู้ วู้ <laughs> จอดส้มนกก่อน บีกรถนะเด้อ นกครับเบิ่งนก อู้หน้าไปหอดทุนแล้วครับ ครับเดินทางต่อครับไกลฮอดแล้ว คุณบ่ถาเลย ใกล้ถึงแล้วครับ ฮะมีน้องงัวบักเอียงอะบักแมคโคร แมคโครกับบักหยังก็ แมคโครกับโลตัสมาถ่า
ว้า โลก็โลตัดว่าเฮามีอันสองตัว
บ๊ายบาย ถึงอยู่พอสิงงเด้อบัด เอ้ นะครับงัวน้องคิมหันครับ อีพอสิงงแล้วบัดนี้เอ้า เย้ถึงแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อีพองงเลยวะเนี่ย เอาแล้วครับ มาจอดให้สัมผัสด้วย มึงไหนเมื่อยปะ
บอเมือง
เอาเมื่อยเลย ปั่นเทื่อแรกเป็นยังไงม่วนอยู่ปะ
งาน
ต้องกลับสิปั่นเมื่อปะ ก็เว้าดีๆล่ะ
เมื่อ
เว้าดีๆเอาชัดๆ ฝากไงดิล่ะฝากกดติดตามไงดิล่ะ
ฝากกดติดตาม กูน ฝากกดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งว่า ถ้าเพื่อนยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วย
แนมที่ละแนมกล่อง
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
วันนี้
ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ